สวัสดีครับ คิมครับ ธนาวุฒิชูเพชรครับ อายุ 15 ปี อยู่ชั้นม.3 ครับ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตครับ
งานอะไรอยู่บ้างไหมครับ
มีถ่ายหนัง 16 59 เดือนครับ ที่กำลังจะ on air ในเดือนหน้าครับผม ไม่มีครับ เพื่อนไม่เคยตั้งฉายาให้ครับ
คิดให้พี่ฟังหน่อย
เป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายครับ แต่ว่าถ้าสนิทก็จะไม่อายครับ ก็จะบ้าๆบอๆครับผมมีความฝันอยากเป็นหมอครับ เนื่องจากผมอยากช่วยเหลือคนครับ แล้วก็มีความฝันตั้งแต่เป็นเด็กแล้วครับ กิจกรรมยามว่างของผม ผมชอบอยู่กับครอบครัวครับ แล้วก็หาความสามารถพิเศษใส่ตัวอยู่เสมอครับมีฟุตบอลครับ มีบาสเกตบอล มีเล่นกีตาร์ครับ เล่นกลองครับ แล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ด เล่นโรลเลอร์เบลดครับ เป็นอาหารญี่ปุ่นครับ ผมชอบกินราเมงครับ อาหารที่ไม่ชอบ ไม่มีครับ ผมไม่ชอบทานผลไม้ครับ มันขมๆครับผมไม่ชอบครับ
ไหม
มีครับ เป็นพวกหนังสยองขวัญครับ ชอบดูพวกหนังผีเวลามันโผล่มาแห่ <laughs> แบบนี้ครับ
แอร์อะไรอย่างเงี้ย
มีครับ เป็นพวกเพลงแรปครับผม ผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนกับจัสตินบีเบอร์ถ้าผมดังสามัคคีจะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอไปเพชรอย่างที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาแต่มันไม่ใช่บิมเมอร์จริงแค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้ล็อก inner ครับ
ไหม
มีครับน้องหมาครับ ผมชอบน้องหมาครับ เคยเลี้ยงครับ แต่ว่าตายไปแล้วครับของประดับที่ติดตัวของผมและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนาฬิกาเรือนนี้ครับ คุณพ่อซื้อให้ครับ
เคยทำหายเปล่า
เคยครับ แต่ว่าเจอแล้ว <laughs> วันนั้นไปถ่ายรายการ Boy Venture ของโมโนครับ แล้วก็พอถ่ายเสร็จ ผมก็เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรเตรียมกลับแล้วครับ แล้วก็ลืมว่านาฬิกาไม่ได้อยู่ที่ข้อมือครับ ก็เลยหาทั่วเลยครับ สุดท้ายอยู่ในกระเป๋าครับ ประสบการณ์โป๊ะๆมีครับผม ตอนนั้นพี่ๆทีมงานแวะเซเว่นให้ผมครับ แล้วผมก็ซื้อลงไปซื้อของในเซเว่น แล้วพอออกมามีรถตู้อยู่2คัน ผมขึ้นรถตู้ผิดคันครับ ก็ตกใจครับ ขึ้นไปมีอยู่ไม่กี่คนครับ ขอพรให้ทุกคนบนโลกนี้มีความสุขครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ นึกไม่ออกครับ <laughs> ตกใจครับ ก็คงไปส่องกระจกว่าเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่าครับ ไม่มีอดีตให้แก้ไขครับ มีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดินครับ